Bitch, I got problems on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  problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something that's
เอาละครับกราบสวัสดีน้องๆชาวไทยที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งอยู่ในช่อง PDAVETV เช่นเคยนะครับผมนะวันนี้ผมมีสาระดีๆที่จะมาสอนกันอีกแล้วล่ะครับผมนะก่อนอื่นก่อนที่เราจะรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนเลยนะครับผมนะ บอกก่อนนะฮะคลิปนี้มีสาระล้วนๆนะฮะสำหรับน้องๆที่เล่นเกม Roblox นั่นเองนะครับผมนะน้องๆที่กำลังเล็งหาประเทศหรือ map Snitch Town อยู่นะฮะและเข้าไปเล่นไม่ได้แบบผมนะฮะไม่มีตัวสีเขียวคำว่า play เข้าไปเล่นนะฮะมันจะขึ้นบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่ เข้าถึงเกมนี้นะฮะก็คือมันต้องสอบ whitelist นั่นเองนะฮะมันเป็น map คล้ายๆกับเกม GTA fivem GTA V เลยนะครับผมนะมันแค่เป็นของเกม Roblox เท่านั้นเองนะฮะแต่รูปร่างหรืออะไรจำลองมาคล้ายๆกับ fivem เลยนะฮะน้องๆและอันที่สำคัญนะฮะมันเข้าไปเล่นแบบว่ากดไปเล่นเลยไม่ได้นะฮะมันต้องคัดคนเข้าไปเล่นก่อนหรือสอบ whitelist เหมือน fivem ที่น้องๆเคยเข้าไปดูกันตาม YouTube ตามอะไรต่างๆมากมายนะฮะมันก็ต้องสอบกันก่อนนั่นเองนะครับผม สอบยังไงเข้าไปสอบยังไงทำยังไงดูคลิปนี้เลยนะครับผมโอเค หลังจากที่เราเข้าไปในแมป Snitch Town เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เราเลื่อนลงไปข้างล่างนะฮะมันก็จะมีให้เราติดตามนั่นเองนะมี Facebook Fanpage นะของ Snitch Town นั่นเองนะฮะแล้วก็ Discord ติดต่อเรานะฮะให้เราไปที่หน้าติดต่อ Discord นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะจำลองให้ดูแล้วกันนะฮะเข้าร่วม ตอนนี้นะผมอยู่ที่ Discord เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาดูข้างใน Discord มันมีอะไรกันบ้างดีกว่านะฮะสำหรับน้องคนไหนนะที่ยังไม่มี Discord ไปสมัครเลยนะถ้าอยากจะเล่นแมปของ Snitch Town แมปแบบ fivem นะฮะ เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะฮะมันต้องสอบก่อนนะฮะผู้ที่ได้ยศสอบมันจะมีบอกนะสมาชิกทั้งหมดกดนี้ ฮะ เดี๋ยวดูขั้นตอนนะฮะเราดูขั้นตอนก่อนนะฮะมีลิงก์ มีโลโก้ แล้วก็ตัวบูธดิสอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ กฎของประเทศ สิ่งสำคัญเลยนะฮะที่เราจะต้องสอบต้องเตรียมตัวนั่นคือการอ่านกฎของในประเทศนะ Snitch Town ก่อนนะครับนะ fivem ต่างๆเขาก็ต้องมีกฎนะฮะเพราะว่าป้องกันกันเลื้อนนั่นเองคนเลื้อนไปเล่นเลื้อนขับรถไล่ชนอะไรเนี้ยไม่อ่านกฎนะครับผมนะ นี่เขาก็จะมีกฎในการขับรถนะฮะเบื้องต้นนะฮะการแต่งตัว แลนของแก๊งอะไรของประชาชนซื้อขายอะไรมีเยอะแยะมากมายมีอาวุธด้วยนะฮะท่านผู้ชม ที่เราจะไปสอบเราต้องมาที่ ห้องพูดคุยก่อนสอบนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็เขาบอกว่าคุณต้องทำอีกไม่กี่ขั้นตอนให้เสร็จสิ้นก่อนถึงจะสามารถพูดคุยได้แล้วกดเสร็จสิ้น แล้วก็ถึงหน้าอ่านกฎและ มันมีกฎกี่ข้อนะฮะเดี๋ยวผมเลื่อนดูแป๊บหนึ่งมันมีทั้งหมด 13 ข้อให้เราพยายามทบทวนหรือจดหรืออ่านเอาไว้นะคร่าวๆนะฮะของกฎ roleplay FiveM ของ Snitch Town นี่นะฮะอ่านต้องอ่านให้ละเอียดเลยนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ เนี่ยถ้าเกิดเราอ่านไม่หมดหรือยังไงอ่ะเราก็ต้องแคปหรือจดเอาไว้นะฮะเพื่อป้องกันการ ไปสอบแล้วผิดพลาดหรืออะไรนะบางทีอาจจะยุ่งยากอะเรามารอทั้งวันกว่าจะสอบได้แต่อ่าน ไม่ครบหรือกดอ่านกดไม่ครบแล้วสอบผิดหรือสอบตกสอบไม่ผ่านก็ต้องมาแก้โอ้ยอย่างนี้ยุ่งยากมากนะต้องมาหลายรอบตอนนี้คนยังเล่นน้อยนะครับก็มันกำลังจำลองหรือกำลังเทสระบบอยู่แต่เมื่อระบบมันเสถียรหรืออะไรครบแล้วอ่ะคนอาจจะเล่นเยอะอาจจะต้องรอสอบคิวนานพอสมควรเลยนะฮะตอนนี้ ยังมีเวลาว่างใครที่ว่างก็เข้ามาสอบกันได้นะฮะมาอ่านกฎกติกาอะไรเรียบร้อยและข้างล่างก็ฉันได้อ่านกฎอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็กดส่งนั่นเองนะครับผมนะ หลังจากนั้นนะฮะเขาก็จะมีตรงนี้นะ นี่ทำตามเขาเลยก็ได้นะฮะนี่เขาดูตามเขาเลยนะฮะดูตามเขานะฮะ เราก๊อปมาก็ได้นะฮะก๊อปมา แล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับผม อุ๊ยยาวไปนะฮะ เราจะมาบอกก่อนนะครับว่า OCIC คืออะไรนะฮะ OC นะชื่อคือชื่อชีวิตจริงของเรานะเดฟ เพศชาย อายุ ตามนี้เลยผมอายุเท่าไหร่วะ26 26ไป วันเกิด29 03 2540ยกตัวอย่างนะครับผมนะนี่คือ IC เอ้ย OC ของผมส่วน IC นะฮะเราจะชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่นะฮะเป็นสมมติขึ้นมาเองIC Dev แล้วก็อายุนะผมจะเป็นลุงเดฟแล้วกัน30เลยกันลุงเดฟ เพศชายคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะแล้วเราก็ทำการ กดส่งไปนะฮะ หลังจากนั้นผมคิดว่าน่าจะต้องรอนะฮะรอทางทีมงานหรือแอดนะฮะให้ยศเราแล้วเราจะถึงที่จะสามารถเข้าไปในห้องที่รอสอบได้นั่นเองนะครับนะเขาจะมีห้องรอสอบเห็นไหมสอบถามคุณไม่มีเวลิสอะไรเนี่ยตอนนี้ผมเข้าไปได้แล้วตอนนี้ผมเข้าไปได้แล้วตอนนี้มันล็อกอยู่ เนี่ยห้องรอสอบนะฮะ เนี่ย เราต้องรอสอบก่อนนะฮะแต่ว่าตอนนี้มันช่วงประมาณตีหนึ่งอะมันยังไม่มีแอดหรืออะไรเขาจะมารอเราสอบตอนนี้หรอกครับต้องรอตอนช่วงประมาณเช้าๆหรือบ่ายๆหรือตอนเย็นนั่นเองนะครับผมนะโอเคนะครับก็เป็นวิธีการสอบ whitelist คร่าวๆนะฮะของประเทศ Snitch Town แนว Roblox FiveM นั่นเองนะครับผมนะหวังว่าน้องๆ จะเข้าใจกันนะฮะวิธีการสอบ whitelist หรือการกรอก whitelist เบื้องต้นนะฮะใน Discord นั่นเองนะครับผมนะถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะแล้วก็ติดตามผมตอนผมเข้าไปในประเทศ Snitch Town ด้วยแล้วกันหลังจากผมสอบเสร็จนะฮะว่า ผมจะไปเล่นในบทบาทไหนนะครับและเราเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ